สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว nitta sudtiมูล สาขาวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ วิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรี ได้เข้ารับการพัฒนาสมรรถนะครูอาชีวะ โดยการฝึกประสบการณ์ร่วมกับสถานประกอบการห้องเสื้อขวัญ จังหวัดหนองคาย ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2568 หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ มีโอกาสในการร่วมงานกับหน่วยงานราชการจังหวัดหนองคาย ในการจัดเตรียมและดูแลความเรียบร้อยห้องส่งงาน เตรียมรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดหนองคาย ความรู้ทักษะและสมรรถนะที่ได้รับ ได้รับคำแนะนำจากครูฝึกในการวิเคราะห์ขั้นตอนการเย็บเสื้อโปโล มีการสาธิตการสร้างแพทเทิร์นเสื้อโปโล ได้ความรู้ในการฝึกสร้างแพทเทิร์น ปรับแบบเสื้อโปโล การวางแพทเทิร์น ตัดผ้า และเย็บประกอบตัว ได้ทักษะการออกแบบผลิตภัณฑ์สำหรับห้องส่งงาน ได้วัดขนาดเพื่อสร้างแพทเทิร์นผ้าคลุมชักโครก ตัดผ้าตามแบบเย็บส่วนประกอบ และเทคนิคการตกแต่ง ได้รับคำแนะนำจากครูฝึกในการวิเคราะห์ขั้นตอนการเย็บเสื้อเชิ้ต การสร้างแพทเทิร์น การปรับแบบ การใช้ประเภทเครื่องมือเครื่องจักร ได้ฝึกทักษะในการตัดเย็บชุดต่างๆ ได้รับเทคนิคการเย็บผ้านุ่งโจงกระเบน เสื้อแขนกระบอก เย็บชุดการแสดงในพิธีงานต่างๆ แนวทางในการถ่ายทอดความรู้สู่ผู้เรียน 1. การวิเคราะห์องค์ความรู้ที่มีอยู่ ได้แก่ ความรู้ด้านเทคนิค เช่น การใช้จักรแต่ละประเภท ความรู้เชิงปฏิบัติ เช่น ขั้นตอนการเย็บ การแก้ไขปัญหาเครื่องจักร 2. มีการจัดทำแผนการสอนในการถ่ายทอดความรู้ วางโครงสร้างหลักสูตร หรือหัวข้อการสอน ได้แก่ การใช้จักรอุตสาหกรรมเบื้องต้นถึงขั้นสูง การตรวจสอบคุณภาพการเย็บ การแก้ไขปัญหาหน้างาน เทคนิคการวางแผนและขั้นตอนการผลิต 3. เลือกวิธีการถ่ายทอดความรู้ให้เหมาะกับกลุ่มผู้เรียน ถ่ายทอดแบบตัวต่อตัว ได้แก่ สาธิตการทำงานจริงให้ดู ให้ปฏิบัติจริง พร้อมแนะนำขณะทำ 4. ใช้สื่อและเครื่องมือการเรียนรู้ให้หลากหลาย เช่น คลิปวิดีโอสาธิตการใช้จักร หรือการเย็บที่ถูกต้อง ผลลัพธ์ที่คาดว่าจะเกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการผลิต เข้าใจและสามารถวิเคราะห์ขั้นตอนการเย็บอย่างเป็นระบบได้ แนวทางกระบวนการในการขยายผลกับเครือข่ายหรือเพื่อนร่วมงาน หรือครูในสถานศึกษา มีเป้าหมายเพื่อสร้างระบบการเรียนรู้ร่วมกัน ได้แก่ 1. สร้างทีมแกนนำหรือครูต้นแบบ 2. อบรมเวิร์กช็อปภายในวิทยาลัย 3. พัฒนาสื่อการเรียนรู้ร่วมกัน ปัญหาและอุปสรรค ข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ไข 1. ขาดเวลาในการเรียนรู้ การถ่ายทอด 2. ขาดทรัพยากร เช่น จากวัสดุฝึก สื่อการสอนที่ทันสมัย และสุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีที่ให้การสนับสนุน และสถานประกอบการห้องเสื้อขวัญที่ให้รับการพัฒนาเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ